ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ประชาชนจำนวนมากต่างให้ความสนใจกับสถานการณ์ด้านสุขภาพขององค์ภาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเมื่อมีการเผยแพร่แถลงการฉบับที่ 4 จากคณะแพทย์พระบรมราชวัง ซึ่งระบุอย่างชัดเจนเกี่ยวกับภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด และการควบคุมอาการอย่างใกล้ชิด นับตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคม ปี 2568 สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ช่อง LISTEN DEE มหาสมุทรแห่งธรรม วันนี้จะนำเสนอในหัวข้อที่ว่า แถลงการฉบับที่ 4 จากคณะแพทย์พระบรมราชวงศ์ รายงานอาการเจ้าหญิงของปวงชนชาวไทย ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แถลงการฉบับที่ 4 จากคณะแพทย์พระบรมราชวงศ์ได้ระบุว่า องค์ภามีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับหลายๆคน แต่ในทางการแพทย์นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในภาวะที่ต้องเฝ้าระวังอย่างสูง เพราะเมื่อเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อชนิดอื่นๆเข้าสู่กระแสเลือด จะสามารถแพร่กระจายไปทั่วร่างกายในระยะเวลาอันรวดเร็วได้ ทำให้เกิดการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันที่รุนแรงจนเกินไป ถึงขั้นอาจจะทำให้ระบบอวัยวะสำคัญล้มเหลวได้ และที่ยิ่งน่าห่วงไปมากกว่านั้นคือ แถลงการได้ระบุชัดเจนว่าต้องใช้ยาต้านจุลชีพชนิดพิเศษและให้การรักษาแบบใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง จึงมีคำถามจากประชาชนจำนวนมากว่า การติดเชื้อในกระแสเลือดที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคม ปี 2568 นั้นรุนแรงมากแค่ไหน ในมุมมองของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะประเมินสถานการณ์นี้อย่างไร ก็ต้องขอเท้าความกันก่อนนะคะว่า เราจะขออ่านแถลงการฉบับที่ 4 เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชราชธิดาทรงพระประชวร วันที่ 15 สิงหาคม ปี 2568 สำนักพระราชวังเผยแพร่แถลงการฉบับที่ 4 โดยมีเนื้อความดังนี้ ตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการณ์เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรธิดาทรงประชวรหมดพระสติ ด้วยพระอาการทางพระหทัยและส่งเข้ารับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมาตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2565 ความทราบทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานเพิ่มเติมว่า คณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถ และเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระปัปผาสะหรือปอดและพระวักกะหรือไตมาโดยตลอด คณะแพทย์ตรวจพบการติดเชื้อเป็นครั้งคราว ซึ่งได้ถวายพระโอสถปฏิชีวนะเพื่อรักษาพระอาการติดเชื้อดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2568 เป็นต้นมา คณะแพทย์ตรวจพบว่าทรงมีการติดเชื้อที่รุนแรงและเข้าในกระแสพระโลหิตทำให้ต้องถวายพระโอสถปฏิชีวนะหลายขนานร่วมกันรวมทั้งถวายพระโอสถกระตุ้นความดันพระโลหิตเพื่อรักษาความดันพระโลหิตให้คงที่ คณะแพทย์ยังคงถวายการรักษาอย่างเต็มที่และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไป จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวังวันที่ 15 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2568 หากเราจะมองในทางการแพทย์ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด คือภาวะที่ร่างกายมีการตอบสนองต่อเชื้อโรคอย่างรุนแรงจนทำให้เกิดการอักเสบในหลายระบบพร้อมกัน ขณะเดียวกันเชื้อโรคก็สามารถกระจายไปทั่วร่างกายผ่านระบบไหลเวียนของเลือดระบบภูมิคุ้มกันจะหลั่งสารเคมีจำนวนมากเพื่อฆ่าเชื้อ แต่ถ้าระดับการตอบสนองมากเกินไป ก็จะเริ่มทำลายเนื้อเยื่อของร่างกายเองรวมถึงระบบอวัยวะสำคัญอย่างเช่นไต ปอดหัวใจและสมอง สภาวะนี้น่าเป็นห่วงมากแค่ไหนก็ต้องบอกว่าการติดเชื้อในกระแสเลือดในทางการแพทย์นั้นสามารถเปลี่ยนจากอาการทั่วไปเป็นภาวะวิกฤตได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นชนิดของเชื้อความไวของภูมิคุ้มกันและระยะเวลาการพบและให้ยา ถ้าเราจะวิเคราะห์ตามแถลงการฉบับที่ 4 ที่ได้มีการประกาศออกมานั้น มีสิ่งที่น่าเป็นห่วงอยู่ 3 ประเด็นหลัก ได้แก่ 1. มีการระบุอย่างชัดเจนว่าติดเชื้อในกระแสเลือดตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคม หมายความว่าแพทย์สามารถยืนยันเชื้อจากผลตรวจเลือดแล้ว และพบการทำงานที่ผิดปกติในระบบต่างๆของร่างกายตั้งแต่วันนั้น อย่างที่ 2 ต้องใช้ยาต้านจุลชีพชนิดพิเศษ ในทางการแพทย์จะใช้ยากลุ่มนี้ก็ต่อเมื่อเชื้อที่พบมีความดื้อยา ซึ่งสะท้อนว่าการรักษาไม่ใช่เพียงแค่ให้ยาปฏิชีวนะทั่วไป อย่างที่ 3 ต้องเฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นความกังวลของทีมแพทย์และประชาชนชาวไทยทุกคน เพราะเป็นห่วงพระอาการของเจ้าหญิงของไทยเรา แต่อย่างไรก็ตาม ความพยายามของทีมแพทย์และทุกๆฝ่ายก็ได้ทุ่มเทกำลังทั้งหมด ทั้งด้านวิชาการและอุปกรณ์การแพทย์ล่าสุด เพื่อควบคุมภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างเร่งด่วน โดยมีการปรับขนาดยา ติดตามผลตรวจเลือดแบบวันต่อวัน และระดมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เพื่อให้อวัยวะสำคัญต่างๆทำงานได้อย่างมั่นคงที่สุด นับได้ว่าเป็นภาวะที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน สำหรับด้านสื่อมวลชนนั้นก็ต้องพยายามรายงานข่าวอย่างรอบคอบ และรายงานด้วยความเคารพ เนื่องจากเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนของสถาบันหลักของชาติ ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศต่างเฝ้าติดตามข่าวสารด้วยความห่วงใย และมีการส่งกำลังใจอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ ถวายสังฆทาน อธิษฐานจิต หรือแม้แต่กระทั่งการร่วมสวดมนต์ในที่สาธารณะ เพื่อขอให้พระอาการบรรเทาลง และฟื้นพระพลานามัยกลับคืนโดยเร็วที่สุด ท้ายที่สุดนี้ แม้อาการติดเชื้อในกระแสเลือด จะถือเป็นภาวะทางการแพทย์ที่ต้องรักษาอย่างเร่งด่วนและมีความเสี่ยงสูง แต่ด้วยความพร้อมของทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และการเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้ประชาชนยังคงมีความหวังว่า พระอาการขององค์ภาจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ สิ่งที่เราทุกคนทำได้ในตอนนี้คือการส่งแรงใจและความปรารถนาดีไปยังทีมแพทย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง พร้อมร่วมกันน้อมภาวนา ขอให้พระพลานามัยขององค์ภาแข็งแรง ฟื้นคืนโดยเร็วที่สุด เพื่อจะได้ส่งกลับมาประทับเคียงข้างประชาชนชาวไทยอีกครั้ง ด้วยพลังแห่งความรักและความภักดีของคนทั้งชาติ เราเชื่อมั่นว่าทุกพระอาการจะคลี่คลายลงอย่างราบรื่นในไม่ช้า ข้าพเจ้าตัวแทนจากช่อง LISTEN DEE มหาสมุทรแห่งธรรม ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดอธิบาลรักษาพระวรกายขององค์ภา ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววัน พ้นจากอาการประชวรทั้งปวง ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ขอถวายพระพรชัยมงคล ให้ทุกย่างพระบาทเต็มเปี่ยมด้วยสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล เป็นที่พึ่งและเป็นกำลังใจแก่ปวงพสกนิกรชาวไทย ตราบนานเท่านาน